เพื่อนๆทั้งสามคนได้ไหม
คิดว่าต้องได้
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปาย สุผู้สุคน เด้อจ้าเด้อมื้อนี้ป้าจุ๊บมาค่ำมามืดเด้อจ้า เราก็เลิกงานจ้า
ส่วนโค้ชร้องวันนี้
มื้อนี้งานหลายคัก แต่ว่าเมื่อยก็อดทนได้อยู่ดอกจ้า บ่เฮ็ดงานก็ บ่ได้จ้ามันเป็นหน้าที่ของเราเนาะ เมื่อย แต่ว่าก็ยังยิ้มได้อยู่จ้า อดทนได้อยู่ สู้
ทุกอย่างที่เราพูดเนี่ยที่พูดลุงโน้ตพูดเนี่ยไม่ใช่
ให้กำลังใจเจ้าของเสมอจ้าบ่ บ่เคยคิดลบดอก คิดบวกเสมอจ้า คิดฮอดแฟน เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนจ้า
เท่านั้นเองครับเดี๋ยวดูคะแนนครับ
ก็ สิมาเว้าเรื่อง อ่าลุงฝรั่งคือเก่าจ้าเพราะว่าเว้าบ่ทันได้จบเนาะเป็นคนๆไปเนาะ อั่นฝรั่งที่ป้ารู้จักมีอยู่ประมาณ ห้าหกคนจ้า ห้าหกคนนี่หมายถึงว่า เราได้ไปท่องเที่ยวนำเขาบ่ได้ทุกคนเดะจ้า แค่แค่คนสองคนแค่นั้นจ้า บ่ได้ทั้งหมดนะหมายถึงว่า ได้ไปเที่ยวไปกินไปนั่งดื่มไป ไสนำกันน่ะมีแค่สองคนจ้ะนอกนั้นก็คือแบบ รู้จักกันซื่อซื่อจ้ะเป็นแบบ มารักมาแพงมาจีบเรานี่แหละจ้ะแต่ว่า มันก็มีบางสิ่งบางอย่างเฮ็ดให้ไปต่อบ่ได้ก็ต้องจบหั้นนะจ้ะ ที่ผ่านผ่านมา แต่ว่ามีสองคน ที่เฮ็ดให้เรา ลืมบ่ลงลืมบ่ได้ก็คือพ่อใหญ่คนแรกคนที่ป้าจุเว้าอยู่คุมื้อนี้ล่ะแล้วก็เดี๋ยวสิค่อยค่อยเล่าให้ฟังแต่ แต่ละคนแต่ละคนเนาะ หนึ่งสองนี่เป็นคนที่ เราลืมบ่ได้ รู้สึกผิดต่อทั้งสองคนจ้ะเพราะว่า เป็นคนดีทั้งคู่แต่ดีคนละแบบ แต่ว่าเป็นหยังเราคือจั่งบ่เลือกเขา ก็ญ้อนที่ อั่น ผู้ชายไทยคนที่ เราบ่ได้ถิ้มเขานั่นล่ะจ้ะแต่สุดท้ายเขามาถิ้มป้าเขามาเทป้านั่นล่ะจ้ะ มาคิดคิดคิดถึงคิดได้ปัจจุบันนี้เนาะก็อื้อ จักแม่นเวรแม่นกรรมอิหยังเนาะ มาเฮ็ดให้
ก็เตรียมตัวให้พร้อมทุกคนนะครับผม
คาดแคล้ว คาดแคล้วบ่ได้เป็นมาดามเป็นคุณนายนับเงินคือคือคนอื่นเขา ต้องเฮ็ดงานอย่างเดียวจั่งสิมีเงินใช้ นะ เอ้าสู้ใหม่เนาะจ้าเนาะเดี๋ยวมาเล่ากันต่อ มาเล่ากันต่อจ้าลุงเข้าเนาะฝรั่งคนแรกที่ป้าจุ๊บบ่เลือกเพิ่น ก็รู้จักเลา ใช้เวลาอยู่นำกันก็ ไปไปมามาหมายถึงว่าบ่ได้อยู่แบบ สามีภรรยานะ คือหมายถึงว่าคนรู้จักกันไปท่องไปเที่ยวนำกัน คือ คือเลามาเมืองไทยเลาก็ บ่ได้ว่า รู้จักไผหั้นนะจ้ะ แต่ว่าเลาตรงดิ่งมาเที่ยวจังหวัดตราดเลยแหม ก็ได้มาพ้อป้าจุ๊บนั่นล่ะจ้ะ ที่ว่า เอ่อ เลาลงรถมาเลาก็แบกเป้เดินอยู่ข้างถนนเนาะ แล้วเราเจอเพิ่นนะ ก็ได้ไปใช้ ก็ได้ อั่น พากันไปท่องไปเที่ยวอยู่ ร่วมร่วมสองเดือนล่ะจ้ะ กินเที่ยวอยู่นำกัน เอาเว้าตรงตรงจ้ะ นอนนอนห้องเดียวกัน แต่ว่า บ่ได้มีหยังกันเดะจ้ะ อันนี้แล้วแต่ อั่น เพื่อนเพื่อนสิเชื่อหรือบ่เชื่อนะ แต่ว่า มันเป็นจั่งซั้นอีหลี เวลาเช็กอินเข้า เข้าที่พัก ก็ คือมีสองเตียง สองเตียง บางคนอาจจะ จะว่าป้านะว่าแม่นแล้วเจ้า เว้า ได้อยู่ผู้เดียว คนรู้คนเห็นนำ แต่ว่าอย่าลืมเด้อว่าเรารู้อยู่แก่ใจเราว่าเราเฮ็ดอิหยังจ้ะ เราเฮ็ดอิหยัง นั่นน่ะ ก็เอามาเว้าสู่กันฟัง เอ้อ เพิ่นให้เกียรติเราคือหยังเด้อจ้ะ เป็นสุภาพบุรุษคือหยัง เลาเป็นผู้เฒ่าที่ใจดี ใจดีมากเลย ได้แต่เสียใจ นึกถึง คิดนึกขึ้นมาได้แล้วเสียใจบักขนาดจ้ะ ที่บ่เลือกเพิ่น เพิ่นดี เพิ่นดีกับเราสุดสุด กระเป๋าเงินนี่เราถือตลอด แฟร์ ใช้จ่าย ซื้อทองก็ซื้อให้ ซื้อให้เป็นหยัง เป็นรางวัล รางวัลในการที่เราพาเพิ่นไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่ คือ คือเราบ่ได้ไปตั๋วเอาหยังนำเพิ่นนั่นนะ เพิ่นให้เองเพิ่น พี่สาวป้าที่ ที่ได้แฟนฝรั่งอเมริกาเนาะ ก็อยู่นำ อยู่ในเหตุการณ์นำตลอด เพียงแต่ว่าเวลาไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่เพิ่นบ่ได้ไปนำซื่อซื่อ เพิ่นก็เฮ็ดงานของเพิ่นเนาะ มี มีแต่ป้าไปกับเพิ่น คือ คือภาษาอังกฤษเราก็งูงูปลาปลาแต่ว่าก็สื่อสารกันได้อยู่ ภาษา ภาษาใบ้มือ มือไม้ไปนำเนาะ หนังสือ เราก็เตรียมพร้อม อั่น ดิกชันนารี อันใดบ่รู้ก็เปิดให้เพิ่นเบิ่ง แล้วก็มี อั่น อิหยังล่ะ อืม สมัยแต่กี้มันสิบ่ทันได้มี อั่น Talk English แหม Talk English บ่ทันได้มีเนาะ หรือ หรือมีแล้วป้าก็บ่รู้นะ เพราะว่าเราบ่ค่อยได้ใส่ใจกับ พวก อั่น โซเชียล แต่สมัยนั้นก็บ่ทันมีจ้ะ ขนาดสิมาโทรศัพท์ อั่น หาลุงฝรั่งเลา เราก็ยัง อั่น ออกมาตลาด ที่ ที่เขามาตั้งโต๊ะ อั่น เฮ็ดโทรศัพท์โทรต่างประเทศโทรหั้นโทรนี่น่ะแหมจ้ะ แล้วก็เวลาเราอยากโทร เราก็ไปโทรตรง อั่น อั่น ศูนย์โทรศัพท์แหม หน้าองค์การโทรศัพท์นะจ้ะ รหัสต่างประเทศหรือว่าหม้องที่เขาโทรต่างประเทศโดยเฉพาะน่ะ ป้าจุ๊บลงทุนเดะ คุยกับเลา ก็เป็นรักแท้อยู่ดอกจ้า แต่ว่าป้าบ่เลือกเพิ่น ได้แต่เสียใจ นะ คันแม่น คันแม่นเลือก คันแม่นป้าเลือกเพิ่น ป่านนี้ป้าเป็นคุณนายนั่งนับเงินเป็นมาดามสำบายเลยจ้า เลาเป็นฝรั่งที่ใจดี ให้สุ สุภาพให้เกียรติเรา บ่เคยว่าสิกอดองกอดเอว กอดหอมจุ๊บอิหยังเราบ่มีนะ คันเราบ่บอก คันเราบ่บอกว่า you kiss me จั่งซี้นะ ชี้ใส่แก้ม เลาก็จั่ง เลาก็จั่งหอมแก้มเรา จั่งซี้แหม ใจดีตามใจเราทุกอย่าง หา หาแบบนั้นบ่ได้อีกแล้วจ้า ในชีวิตนี้ คันแม่นป้าจุ๊บพ้อคนใหม่เนาะ ที่ ก็ ก็สิบ่มีเจอแบบนั้นอีกแล้วจ้า คิดว่านะ คิดว่าสิบ่มีเจอแบบนั้นอีกแล้ว แบบให้เกียรติเราทุกอย่าง ให้เกียรติญาติพี่น้องเรา เลาขึ้น อั่น ไปหาพ่อแม่ป้าจุ๊บฮอดกาฬสินธุ์พู้นเดะจ้า สมัยนั้นเนาะ นั่งรถบัสไป บ่แม่นไปกันสองคนเดะ ป้าก็ไปกับพี่สาวคนใหญ่ นั่งรถทัวร์ไปกันสามคน รถบัสรถทัวร์ล่ะจ้ะ ไปก็ซื้อข้าวซื้อของไปฝากญาติพี่น้องเต็มหนึ่งจ้ะ แล้วก็ไปกะว่าสิไป อั่น คุย ขอเราแต่งงานนั่นล่ะจ้ะ ไปคุย ลักษณะของเพิ่นก็คืออยากขอเราแต่งงาน เพราะว่าพี่สาวป้าก็เว้าภาษาอังกฤษเก่งเนาะ พี่ พี่ชายคนโตของป้าก็เก่งภาษา ก็โอเคทุกอย่างเลยจ้ะ มีแต่เราบ่ดีเอง เราบ่ดีเองบ่เลือกเพิ่น ญ้อน ญ้อนว่ามีผัวคนไทย มีแฟนเป็นคนไทยอยู่นั่นนะ ก็ บางคนก็สิว่า ว่าป้าตั๋วเลา หลอกเลา คันบาง คันเพื่อนเพื่อนบางคนเข้ามาฟังในคลิปก็สิเข้าใจว่าเรา เรา เราตั๋วเพิ่น อันนี้ป้าก็บ่รู้ว่าสิบอกว่าจั่งใดเนาะ เพิ่นถาม เพิ่นก็ถามอยู่ ถามอยู่ว่าเรามีแฟนบ่ เราก็บอกว่า เราก็บ่กล้าบอกจ้ะเว้าตรงตรงแต่ว่าเราเรามีผู้ชายไทยอยู่น่ะเราก็บอกว่า I don't have husband เราบ่มีนะ เลาก็บ่เคยเห็นนะจ้ะ เลาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ มันก็เลย อั่น เฮ็ดให้เพิ่นเข้าใจ อาจว่าเราบ่มีนะ เราอีกอย่างหนึ่งป้าก็บ่ได้บอกว่าป้ามี นั่นล่ะก็เป็นความผิดของป้าคือกันเฮ็ดให้เรารู้สึกผิด
คนสุดท้ายครับกำลังลุ้นกันสนุกครับตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการขึ้นนั่งเก้าอี้ safe zone แล้วนะ
ได้ได้แต่คิดฮอดเพิ่นจ้ะ
ทุกคนครับ
ซุมื้อนี้เพิ่นก็อาจจะเสียชีวิตไปแล้วล่ะจ้ะ เพราะว่ามันโดน มันนานแล้วนะจ้ะ สองพันห้าร้อยสามสิบหก จนปัจจุบันนี้จักปีผ่านมา
เก้าอี้ safe zone คนที่สองครับน้องกอล์ฟครับสองร้อยสี่สิบหกจุด
จักแหล้ว สิเว้าต่อให้ให้จนจบทุก จนมื้อเพิ่นเพิ่นจากเมืองไทยไปนั่นล่ะจ้ะ ป้าสิเว้าให้ฟังเป็นคนคนไปเนาะ
คนนี้รอดปลอดภัยแน่นอน
เอาคลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้าเด้อ ป้าเราก็แล้วงานเดี๋ยวป้าสิไปหาอาบน้ำอาบท่า เตรียมตัวพักผ่อนก่อนจ้า เมื่อยเมื่อยจ้ามื้อนี้เฮ็ดงาน
คนนี้เป็นไง
มันบ่แม่นเบิ่งแต่ผู้เฒ่าอย่างเดียว มันมันรับผิดชอบทุกอย่างของบ้านนี้นะจ้ะ
คิดว่าจะดีกว่าเรา
เพิ่นก็โอเคดอกเจ้านาย แต่ว่า
น่าจะได้คะแนนดี
เนาะ เหนื่อย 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 เหนื่อยยังไงก็ยังยิ้มสู้ได้ สู้สู้จ้า คันชอบคลิปนี้ก็กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้าเด้อ กดกระดิ่งพร้อมจ้า เพื่อรับชมคลิปต่อต่อไป สิได้เป็นกำลังใจให้ป้าเด้อ
มากกว่ารอบที่แล้วครับเพราะว่าเหมือนเราเข้ารอบมาลึก
คลิปนี้ก็
กติกามันก็ยาก
บ๊ายบายก่อนเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ
ทำให้เรากดดันตรงนี้ครับว่าเราจะทำพลาด